เธอโชคดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย ปี 2564 ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะที่วัดคลองตาลอง
วันนี้มาออกโรงทานปอเปี๊ยะทอดค่ะ
สาธุ
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวาอนุโมทนา มนุษย์เทวาอนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน
ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องกัปปิยภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องกัปปิยภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้
และน้ำอันบริสุทธิ์นี้
และน้ำอันบริสุทธิ์นี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า
บุญคือทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้มีสุข
Hello ACT One Voice One Love Project. I am พระเฉลิมชัย ฉันทสาโร from Thailand. I want to share my love and peace to all people of the world. I love ACT.
ค่ะสงกรานต์ค่ะ ปีใหม่แล้วเนาะ ส่งความสุขนะคะ ก็10 นิ้วถวายบูชาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณสงฆ์ ด้วยบูชาด้วยดอกบัวบาน ที่ป้าได้ปลูกเองบนดาดฟ้าค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาสดใสเบิกบานอากาศดีมองปั๊บไปเห็นดอกบัว10 นิ้วพนมถวายบูชาแด่พระพุทธองค์เลย ก็ส่งพลังบุญพลังธรรมมาให้คุณจูนมีความสุขเจริญในธรรมนะคะยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ เนาะสงกรานต์นี้ก็ ขอ happy ปีใหม่สงกรานต์ มีความสุขร่มเย็นเป็นสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ